ต่อนะครับด้วยงบประมาณ นะ ลองดูก่อนว่าจะออกหรือเปล่าลองดูก่อนนะ ด้วยงบแรกนะครับ โหเหรียญมันแบบ เหรียญมันมีเหรียญตั้งด้วยดูเด็กมันเล่นดิ10 เหรียญนะ งบประมาณที่หนึ่ง งบประมาณที่หนึ่งนะ เฮ้ยตู้สุ่มโหสุดยอดเลยว่ะ ทำไม เออว่ะ ไม่มาว่ะ เออไม่มาเว้ย โหมันโคตรเร็วเลยอ่ะ แล้วตู้นี้มันออกบ้างป่ะ ออกบ้างป่ะ อ๋อมึง <laughs> ดูที่หาแล้ว น้องไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่าด้วยนะ เออไม่มาเลยว่ะ โอ้ ไม่หยุดเลยไม่หยุดที่สองเลย ยอด ไม่มาแล้ว เหมือนมัน สองกล้องเหอะ โห สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงน้อง นี่ไง มาจริงว่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> เห็นยัง อันนี้คือพี่แสดงว่าออกที่พี่แล้วนะ เราลองดูก่อน <laughs> ผมจะนับตรงนี้แล้ว โอ้ใช้ไป เยอะอยู่ เกือบ25นะงบประมาณ แสดงว่าตู้เนี้ยไม่ค่อยออกไม่ค่อยมีคนมาเล่นไงเพราะมันอยู่ติดโต๊ะน้อง เข้าใจป่ะ <laughs> คือเอาง่ายๆมันติดโต๊ะเนี้ยโง่เพราะแล้วฮวงจุ้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยเดิน เนี่ยผมใช้ไปเกือบ25นะโอเคบ๊ายบายท่านผู้ชมออกจริงนะออกจริงได้จริง เดี๋ยวจะอ่านหยิบให้ดู <laughs> แม่งเอ้ย ต้องหันตู้ไปทางข้างหน้าร้านนะ <laughs> อ่ะดูดิดูดิ เนี่ยตู้มันอยู่แบบเนี้ย อยู่ระหว่างเนี้ย ต้องหันตู้ไปทางแบบหน้าร้านนะ เนี่ยเดี๋ยวผมมายืนเล่นเนี่ย บ๊ายบายนะครับ สรุปออกที่โปเกมอนกล่องนี้นะ เออ ต้องไม่สุ่มแล้วว่าขอให้ตัวไม่ซ้ำเหอะ บ๊ายบายนะครับ ขอให้